บราซิลพบผู้ป่วยโควิด -19 หนุ่มสาวมีจำนวนแซงหน้าผู้สูงวัยเป็นที่เรียบร้อยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในบราซิลต่ำกว่าคนอายุต่ำกว่า 40 ปีในบราซิลมีอาการถึงขั้นต้องเข้ารักษายังห้อง ICU แซงหน้าผู้สูงวัยเมื่อเดือนที่แล้วจากการเปิดเผยของคณะวิจัยท่ามกลางจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดและการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นสำหรับโควิด -19 ในส่วนของยุโรปปรากฏว่าพบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันต้องมีการพิจารณาเป็นการเร่งด่วนนะครับสำหรับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน คณะผู้ควบคุมกฎระเบียบด้านยาของยุโรปนะครับสั่งทบทวนลิ่มเลือดอุดตันในประชากรจำนวน 4 รายในสหรัฐอเมริกาหลังพบวัคซีนโควิด -19 ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในนั้น 1 รายเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงชัดเจนแต่อย่างใด